อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรี
โอ้อะอะอะนั่งก่อนนะจ๊ะเมียจ๋านั่งก่อนนะจ๊ะ อืมรอแป๊บหนึ่ง นี่ วันนี้พี่เด่นมีน้ำมะพร้าวเย็นๆมาให้ด้วยกินซะจะได้ชื่นใจ
มีพิรุธ นี่ แกไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าให้เด่นถึงได้เอาอกเอาใจฉันแบบเนี้ย
ไม่เอาใจก็ด่าเอาใจก็ว่ามีพิรุธไม่ต้องกินแล้วน้ำมะพร้าวนะเอาไปล้างหน้าเลยไป
ล้างหน้าแกสิ นี่เดี๋ยวฉันนะถ้าฉันหาหลักฐานมาตัวแกได้เมื่อไหร่ได้ตายทั้งแกทั้งกิ๊กแน่
กิ๊กที่ไหนไม่มี
ปากแข็ง
เฮ้ย
ก็รู้
อะไรวะ
พี่ปุ๊ก สรุปรู้หรือยังใครเป็นกิ๊กณเด่นอะ
ก็ยังอะสิ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะว่าครั้งเนี้ย ฉันเอาคืนนางกิ๊กนั่นเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> บอกเลยว่า อยู่ไม่สุขแน่
เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วจะไปเอาคืนเขายังไง
อืม
อะ เนี่ยถามก็ไม่ตอบอีก
ฮะแกเป็นอะไรนางพอลล่า
คัน
acting เวอร์แกคันอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยไม่ได้คันอยากรู้แต่คันจริงเนี่ยเป็นไรไม่รู้ว่าอยู่ๆก็คันน่ะ
อยู่ๆก็คันเหรอ
เออ
แกไปทำอะไรมาหึ
ไม่รู้อ่ะ โอ๊ย โอ๊ยหรือ เป็นเพราะผ้าปูโตหรือเปล่านางนี่แกซักบ้างปะเนี่ยฮะ
โอ๊ยจะบ้าเหรอฉันซักสะอาดจ้า ว่าแต่พี่ปุ๊กเอาคืนกิ๊กณเด่นยังไงเหรอเล่ามาเถอะอยากรู้อยากรู้อยากรู้
ยังไงนะเหรอคืออย่างนี้ ฉันเนี่ยไปเจอมาว่าไอ้เด่นเนี่ยซื้อของให้กิ๊กใช่ไหมแล้วมันก็เอาไปแอบไว้ในรถ
โอ๊ยโอ๊ยแกคันอะไรขนาดนั้นนะพอลล่า
เนี่ยพอล่า ตกลงว่าแกไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่พอมาถึงก็มาที่นี่เลยจากบ้านมาก็มาร้านเลยอะ
และไอ้เด่นมันเอาอะไรให้แกปะ
อะไรเหรอ เดี๋ยวนะ ถุงชุดนอนเนี่ย
ชัดเลย นางเมียน้อยฮะ โอ้ยฉันก็หาไปเหอะว่าเป็นใครที่ไหนได้คนใกล้ตัวนี่เอง
พูดอะไรฮะพูดหลังแกฮะนางปุ๊ก นี่พูดมาได้ยังไงนางพอลล่ากิ๊กฉันเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิเนี่ยฉันเห็นนะว่าแกเนี่ยซื้อชุดนอนให้มันแล้วก็ไปแอบไว้ในรถฉันก็เลยใส่หมามุ้ยไปในนี้ไงฮะคันขยเยอะแบบนั้นอะ
ไม่ได้ให้ณเด่นซื้อให้นี่ซื้อเอง
โอ้นี่แกก็จงใจใส่ชุดนอนมายั่วผัวฉันใช่ไหมฮะไม่ได้ยั่ว
โอ้ยนี่เดี๋ยวไปกันใหญ่แล้วปัดโถยนางพอลล่านะมันซื้อแล้วมันลืมไว้ในรถฉันและนางพอลล่าแกก็เลิกคันท่านี้สักที ปัดโถย
นี่แกหลุดมาอีกแล้วนะฮะอ๋อนี่ลับหลังฉันนี่แกสองคนนี่นั่งรถไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไปไหนเราไม่เคยเลยเพิ่งจะขอติดรถมึงเมื่อวันก่อนนี่เอง นางนี่แกหยุดหัวเราะเลยนะช่วยพูดหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กตั้งสติก่อนใจเย็นๆก่อนลี่ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยน้าเด่นกับนางพอลล่าเนี่ยนะจะเป็นกิ๊กกัน คิดดีๆสิพี่ปุ๊กมันจะเป็นไปได้หรอ
เออจริงด้วย จริงยังล่ะฮะทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยป้าไปเอาข้าวไม้มาได้ข่อยแล้วนี่ข้าเกียบตายแล้วนี่เร็วๆ
โอ้ยไม่มีละคารามงคาราไม้อะแกถูกับไม้ไปก่อนเถอะ
โอ้ยหูจะหนังทองหมดแล้ว
สรุป หมีนี่เป็นคนจริงเหรอครับน้า
ถ้าไม่ใช่คนแล้วจะเป็นอะไรอะลูก นี่พวกเธอคิดว่าน้าน่ะมีหลานเป็นหมีเนยกันหรือไงฮะเนี่ย
แล้วทำไมที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยเจอหมีเลยครับ
นั่นสิครับ
จริงค่ะเมื่อกี้เราวิ่งหากันทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอพี่เขาเลยอะ
ผมไปซ่อมจานทีวีอยู่บนหลังคาครับ แล้วลงมาก็เจอทุกคนจะจับตัวน้าไรไปอะครับ
แต่ขอโทษนะครับคือแต่มันก็เกินไปไหมครับเป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆแต่ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
โอ้ยน้าเคยบอกแล้วไงว่าไอ้หมีเนี่ยมันขี้อายมันไม่อยากเจอใคร
นะแบบนี้ไม่เรียกว่าขี้อายหรอกครับเรียกว่าหลบหน้าหลบตาเลยดีกว่าไม่งั้นผมไม่คิดว่าน้าลายมีอาการทางจิตหรอกครับ
และไอ้หมีเนี่ยมันจะหลบพวกเธอทำไมไม่เห็นจะมีเหตุผลสักหน่อย
จริงๆก็มีนะครับ คือ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมไปงานแต่งคนรู้จักมา
เฮ้ยพี่วิน
ฮะ
มีเรื่องสงสัยว่ะพี่ เมื่อกี้ในงานน่ะทำไมเพื่อนพี่เขาเรียกพี่ว่าจิ๋วหลิวอะ
ฮะ
หรือว่าไอ้วินน้อยของพี่มัน จิ๋วหลิว
โอ้ย ซุ่มนั้นก็ว่าวมั่วไปทั้งทันละ ของคอยเนี่ยบ่เอิญจิวหลิวหรอกเขาเอิญจระเข้อเมซอนเว้ย
แค่ของพี่จระเข้เมซอนของผมก็งูอนาคอนด้าละ
อนาคอนด้าป่ะ ขี่คุยเลยวะไหนมาเบิ่งกันดู
อ่ะดู
โอ้ยเรียกจิ๋วป่านว่างูดินงูสมิ
โอ้ยถ้าผมงูดินพี่ก็ไส้เดือนดินแหละดูเลยนิ้วก้อยคีบอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยมาหาว่าฉันเป็นไส้เดือนนะเว้ย ในงั้นเนี่ยเอามาวัดกันเลยก็ได้ว่าใครเนี่ยแย่กว่ากัน
วัดปะล่ะ
ได้เลยเดี๋ยวให้เนี่ยตัดสินใจให้เลย
เอาดิ
จะได้มาหาว่าฉันเนี่ยไม่ลำเอียง
เออ
เฮ้ยน้องมาดูดิใครใหญ่กว่ากันมา
เฮ้ยพี่ไม่เอาผมไม่ดู
เฮ้ยมาเลยนะนี่
ผมไม่อยากดู ดูแล้วจำไว้แล้วมาดูนี่มาดูฝั่งนี้ดูผมไม่อยากดูไม่เอาดูก่อน
จระเข้เรื่องนะคนหน้าน้อง